เอา
พี่แดนเร็ว
มา เรื่องก้อยหน่อยไปแซวก้อยเขาอะ
ไปแซว
อ๋อไม่ใช่คือจริงๆหกฉากครับจารย์นะพี่มันเป็นซีรีส์
เราอะ อืม เออ
ที่มีบท
อ่ะ
แล้วนักแสดงส่วนใหญ่สามารถ improvise ได้อยู่แล้ว
เพิ่มได้
อ๋อ
เพิ่มได้อยู่แล้วถ้าเกิดใครดูหกฉากครับจานนะครับทุกคนจะเพิ่มหมด
แล้วบท แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
เพิ่มหรืออะไรยังไง
มันไม่มีอยู่ในบทพี่แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้น
เออ
อืม
พี่โหน่งก็ชอบเล่น
อ่
เออ
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย
า เออเออ
เวลาเขาเจอผมเขาก็จะแซวผมแหละไอ้หวงก้าง
เออ โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งพี่โหน่งเขาน่ารัก
เออ
เราก็เลยเล่นตามไป
เออ
ใช่พี่แค่นั้นเองครับ
ก็คือเป็น keyword นั้นเลย
ถ้าเกิดใครใครดูดีๆนะครับประมาณนั้นเลยเห็นเขาเอาภาพจากหกฉากมาใช้บ่อยอะ
ใช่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 
เออเออประมาณนั้นนะถามได้พี่ถามได้อย่าอย่าเกรงใจถาม
เออ
ไม่
ได้ถามได้
ไม่คือแบบ แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟยเป็นน้องผมเฟยเนี่ยอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมไง
เออแต่คน
เออ
ใช่
ก็เลยแบบไปจับไงว่าเออแบบเรามีความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยพี่
เออยังเออยังอะไรอย่างเงี้ยหรือยังห่วงก้างอยู
คือเป็น เป็นเป็นเพื่อน่ที่แบบว่าหวังดีต่อกันครับถ้าเกิดใครแบบรู้จักอะไรเงี้ยผมก็เป็นเพื่อนกับบางคนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกัน
อืม
เออ
อะไรเงี้ยแต่ผมมันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะแล้วเราก็แบบว่าสบายใจจริงๆอะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็
เออเออ เออ เออ
support เขา
อืม
อะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
มีแค่นั่นแหละทำงานถ่ายหกฉากแล้วก็มีหมา
เล่นกัน
ในล่าที่แบบสลับกันเลี้ยงกันเดือนละครั้ง
ต้องคุยกัน
อืมอืมอืม
อ่าแต่เราไปฝากเขาดูแลเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าตัวเราเองครับหนึ่งเลยคือเลี้ยงหมาไม่ดีเท่าเขา
เออ
อ่าแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบินบ่อยไม่มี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 บินบ่อย ไม่มีพี่เลี้ยงแต่ว่าบ้านเขาอะมีคุณแม่
เออเออ เออ
มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากในล่าอยู่กับเขา
แล้วเวลา